โอ้ยอย่าแย่งสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อือหือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ
เอาไปโอ้ยเอาไปเอาไป
อ อือ
โอ้โห
ถ้าธรรมดามันจะง่ายเกินไป
ไม่ได้เลยสินะไม่ได้เลยแน่นตักเลยสินะแน่นตับเลย อุ้ยอุ้ยปิดทีเดียว
เอ้ย ถ้าธรรมดาจะง่ายเกินไปโอ้โหจะรอดไหมวะเนี่ย คือเล่นธรรมดาก็ยากอยู่แล้วนะ <laughs> ทำไมเราต้องมาทรมานทรกรรมอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ทำไมพี่ถึงซื้อเกมทรมานตัวเอง
มันเป็นเกมที่เห็นแล้วแบบมีคำถามดีอะ <laughs> เอ้ย ได้เหรอไม่เอาหน้า
ยอมแพ้ไหม
โอ้โห โหมือเขานิ่งจัดเลยอ่ะเขาถือเหมือนกับวางบนโต๊ะเลยอ่ะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้